ก็ครอบครัวของพี่นะคะ เปิดให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์มา สิบเก้า ปีแล้ว บริการในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อม บำรุงตรวจเช็คต่างๆนะคะ โดยพี่ก็เรียนจบแล้วก็ทำงานสักพักหนึ่งแล้วกลับมาทำงานธุรกิจที่บ้าน ร้านนี้ทำงานเป็นระบบครอบครัว สิ่งที่เราเลือกให้กับลูกค้าก็คือคุณภาพของการบริการและก็ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ เราจะดูแลรักษารถยนต์ของลูกค้าอย่างดีเหมือนกับเป็นรถของตัวของเราเองเลยค่ะ อย่างในเรื่องของน้ำมันเครื่อง เราไว้วางใจใช้ Shell Helix มาโดยตลอด เพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพ เมื่อลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านเรานะคะ ไม่เคยบ่นเลยว่าเครื่องยนต์ของเขามีปัญหาเกิดจากตัวน้ำมันเครื่อง Shell Helix เราจะพบเลยว่าน้ำมันที่ถูกถ่ายออกมาเนี่ยไม่มีลักษณะที่เป็นโคลน ซึ่งแสดงว่าภายในระบบเครื่องยนต์เนี่ยมีความสะอาด ลูกค้ามีความสุขมากกับการใช้รถของเขา และเราก็มีความสุขมากกับการบริการของเรา ยิ่งตอนนี้นะคะ Shell ก็มีโปรแกรมดีๆมอบให้กับลูกค้า เพียงลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Shell Helix สังเคราะห์แท้นะคะ แล้วก็โทรไปลงทะเบียนที่ call center ลูกค้าก็จะได้สิทธิ์รับประกันเครื่องยนต์ตลอดระยะการใช้งานของน้ำมันเครื่อง ยิ่งลูกค้าที่รถหมดประกันศูนย์พอดีก็รู้สึกว่าดีใจ แล้วก็อุ่นใจที่ Shell ดูแลเครื่องยนต์เขาดีขนาดนี้ค่ะ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะคะ รู้เลยว่าการบริการที่มีคุณภาพ การทำให้ลูกค้าไว้วางใจ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันจะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตโดยไม่ยากเลย เมื่อลูกค้ามาใช้บริการและมีรอยยิ้มกลับไป เราก็มีความสุขแล้วค่ะ